สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปสายฟิชชิ่งรีวิวนะครับวันนี้คลิปที่สองเกี่ยวกับเรื่องของการผ่ารอกนะครับซีรีส์ต่อจากรอบที่แล้วนะครับสำหรับเจ้า AIRGEAR นะครับ Garena นั่นเองนะครับไปวันนี้เดี๋ยวน้าหนวดพาไปผ่ารอกกันไปดูภายในแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเจ้า Garena กันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างรอกจากค่าย บี พี โอ ครับมาชมกันเลยครับวัยรุ่นและนี่ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับรอก spinning จากค่าย บี พี โอ นะครับก็คือเจ้า AIRGEAR GARENA นั่นเองเบอร์ สองพัน นะอ่ะมาเริ่มที่ด้านซ้ายกันก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับคือแขนหมุนนะครับซึ่งแขนหมุนเนี่ยจะให้ตัว knob นะครับที่เป็นคาร์บอนนะครับเขาเคลมมาว่าอย่างนั้นนะครับ knob คาร์บอนพร้อมกับลูกปืนนะครับให้มาพร้อมแล้วนะครับสองลูกเลยนะครับลื่นๆกันไปเลยสำหรับแขนหมุนตัวนี้นะครับต่อไปเป็นโรเตอร์นะครับนี่โรเตอร์ตัวนี้นะครับแบบนี้เลยที่ตัว line roller ตัวนี้นะครับก็จะมีแบริ่งให้อีกหนึ่งลูกด้วยนะครับตัวโรเตอร์ตัวนี้เนี่ยตัวแขนคว้านสายตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่นะใหญ่แล้วก็ที่บริเวณโรเตอร์ตัวนี้ก็จะระบุนะครับขนาดของ สเปคไว้ด้วยนะครับก็คือเบอร์ สองพัน นั่นเองนะครับโดยรอบก็ถือว่าเก็บงานได้เป็นอย่างดีนะครับเรียบร้อยดีนะถือว่าแจ่มเลยนะครับตัวนี้เป็นฝาปิดเบรกนะครับนี่ฝากดเบรกซึ่งจะมีตัวยางนะครับกันน้ำเข้านะครับเวลาเรากดเบรกเข้าไปนะครับจะมียางกันน้ำเข้าแล้วก็มีตัวคลิกเสียงนะครับเวลาปิดฝาด้วยนั่นเองนะครับในลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าให้วัสดุมาดีนะมียางตัวนี้ป้องกันน้ำเข้าด้วยนะครับฝาปิดเบรกครับมาดูที่ขุมกำลังเบรกกันนะครับขนาด สามจุดห้า กิโลกรัมนะครับที่เคลมไว้ในสเปคนะครับแต่ดูจากกำลังเบรกของผ้าเบรก เอช ที หนึ่งร้อย ตัวนี้นะครับให้มาสามแผ่นเนี่ยนั่นหมดคาดการณ์ว่ากำลังเบรกน่าจะเกิน สามจุดห้า กิโลกรัมแน่นอนนะครับแต่ว่านะยังไงค่ายทางค่ายเนี่ยเขาก็ให้ของดีๆมาอยู่แล้วแหละนะครับตัวนี้นะสุดยอดเลยสามแผ่นนะครับสำหรับผ้าเบรก เอช ที หนึ่งร้อย มาต่อกันที่ตัว spool นะครับตัว spool เนี่ยสีสันเนี่ยจะออกเป็นแนวเขียวขี้ม้าเข้มๆนะครับในลักษณะตรงนี้เนี่ยด้านใต้ spool เนี่ยก็จะมีถ้วยนะครับถ้วยคลิกเสียงด้วยนั่นเองนะครับสามารถถอดได้นะแล้วก็บริเวณบน spool เนี่ยก็จะมีการระบุ mark ต่างๆรวมไปถึง line capacity นะครับแล้วก็แบรนด์โลโก้แล้วก็รหัสนะครับของตัวสินค้านั่นเองก็คือ จี เอฟ สองพัน นั่นเองนะครับนี่คือตัว spool ครับตัวนี้คือชุดคลิกเสียงนั่นเองนะครับของเจ้า AIRGEAR GARENA นะครับก็อย่างที่น้าหนวดได้ทดสอบเสียงไปนะครับเมื่อตอนคลิปเปิดกล่องนะครับนี่แหละนะคลิกเสียงเป็นลักษณะแบบนี้เลยเวลาใส่ใส่คว่ำแบบนี้นะครับต่อกันที่เฟือง pinion นะครับตัวนี้เป็นงานทองเหลืองนะครับดูจากรายละเอียดเนี่ยก็มีการเก็บงานมาได้อย่างคุณภาพนะครับก็แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับสำหรับเฟือง pinion ทองเหลืองในลักษณะแบบนี้นะครับบริเวณเฟือง pinion นะครับก็จะมีลูกปืนนะครับประคองด้านล่างด้วยนะครับประคองด้านล่างแล้วก็มีลูกปืนประคองด้านบนนะครับถือว่าชุดเฟือง pinion ชุดนี้ก็จะค่อนข้างจะเนียนนะครับเพราะว่ามีลูกปืน ใช้สำหรับประคองบนและล่างเลยนะครับ ตัวนี้เป็นฝาครอบข้างนะครับ ด้านข้างนะ ก็เป็นงานสวยงามเลยแหละนะ มีลายลวดลายของคาร์บอนเคฟลาด้านในด้วยนะครับ แล้วก็มีลูกปืนให้ หนึ่ง ลูกนะครับสำหรับฝาครอบด้านข้าง ส่วนตัวนี้คือ body นะครับ ตัว body นะ แล้วก็แขนจับตัวนี้นะครับ ตัว body เนี่ยจะมีลูกปืนให้อีก หนึ่ง ลูกนะครับ บริเวณฝาข้างนะครับ แล้วก็จะมีลูกปืนบริเวณชุดเฟืองตัวเกียร์สายด้วยนะครับ ประคองอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ บริเวณชุด body ตัวนี้นะครับ ฝาข้างตัวนี้ก็เท่ากับว่ามีลูกปืนอยู่ สอง ลูกนะครับ ชุดเฟืองขับตัวนี้นะครับ เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ ด้านบนเฟืองขับนี่ก็จะมีแหวนรองอีกหนึ่งตัวนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆนะครับ นี่นะ เฟืองขับก็นะเก็บงานมาได้เป็นอย่างดีนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เห็นเยิ้มๆนั่นก็คือจาระบีนะครับที่มีมาให้นะครับ ที่ทางค่ายได้ใส่มานะ ก็ถือว่าใส่จระบีมาพอสมควรเพียงพอต่อการใช้งานเลยแหละนะครับ อันนี้คือเฟืองขับนะครับ สองชิ้นนี้นะครับใช้งานคู่กันนะครับ เป็นชุดเฟืองเกียร์สายนะครับ เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ กับตัวนี้นะครับเป็นชุดด้านท้ายของตัวเสา เพื่อที่จะมาทำงานควบคู่กับกลไกของตัวเฟืองเกียร์สายนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเสานะครับ แกนของโรเตอร์แล้วก็เป็นตัวเกียร์สายนะครับ ชุดเสาตัวนี้นะก็ถือว่าให้งานสแตนเลสมานะครับ เก็บงานมาเป็นอย่างดีนะครับ ขนาด diameter สี่มิลลิเมตรรับรองนะครับ แข็งแรงแน่นอนสำหรับชุดเสาตัวนี้สำหรับน็อตล็อกโรเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับน็อตล็อกหัวเสาน็อตล็อกโรเตอร์ต่างๆนะครับ ก็จะมีลูกปืนให้อีก หนึ่ง เม็ดนั่นเองนะครับ ถือว่าโอ้โหจัดสเปคมาเต็มเลยนะครับเนี่ยมาถึงตรงนี้นะครับ หลายๆคนก็ได้เห็นแล้วนะครับ รายละเอียดทั้งหมดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเจ้า AIRGEAR GARENA นะครับที่น้าหนวดได้นำมาผ่ารอกให้ชมกันนั่นเอง ทบทวนสเปคกันอีกครั้งนะครับ อัตรา gear ratio ห้าจุดสอง ต่อ หนึ่ง นะครับ ball bearing ที่ให้มาเนี่ยทั้งหมด เก้าบวกหนึ่ง เนี่ยสเปคเต็มนะ เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ มี เก้าบวกหนึ่ง จริงนะครับ แล้วก็กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมที่ให้มานะครับ สามจุดห้า กิโลกรัม แต่น้าหนวดคาดการณ์ว่าด้วยชุดผ้าเบรกแบบนี้นะครับ เกิน สามจุดห้า กิโลกรัมแน่นอนนะครับ Line capacity นะครับ การจุสายนะ ขนาดสาย พี อี หนึ่งจุดห้า เนี่ยจุได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร โอ้โหจำๆกันไปเลยนะครับน้าหนวดพามาหรือมาผ่าให้ชมกันแล้ว มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ เช็คสเปคของแบริ่งกันนิดนึงนะครับ สเปคกระดาษบอกว่า เก้าบวกหนึ่ง เนี่ยจริงไหมนะครับ ก็ที่น็อตล็อกโรเตอร์นะครับ หนึ่ง นะครับ ที่ตัว knob นะครับ สอง สาม นะครับ ที่ line roller นะครับ สี่ นะ แล้วก็ที่เฟือง pinion มี สอง นะครับ ก็เป็น ห้า หก นะครับ ด้าน body นะครับก็เป็น เจ็ด แปด นะครับ แล้วก็ที่ฝาข้างอีก หนึ่ง ตัวตัวนี้นะครับก็เป็น เก้า นะครับ บวก หนึ่ง ก็คือลูกปืนกันกลับนะครับ สเปคมาครบมาเต็มสำหรับแบริ่ง เก้าบวกหนึ่ง ครับ ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการผ่ารอก บี พี โอ AIRGEAR GARENA นะครับที่น้าหนวดนำมาให้ทุกคนได้ชมกันเพื่อเป็นข้อพิจารณา ในการเลือกซื้ออุปกรณ์ตกปลาอีกสักหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับข้อมูลด้านไหนขาดตกบกพร่องตรงไหนไปเกี่ยวกับเรื่องของการบรรยายหรือการทำคลิปนี้นะครับ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นคลิปของการทดสอบภาคสนามเจ้า Garena ตัวนี้แหละนะครับ รอติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายปุ้นปุ้น